เอาไว้
ตีชูป้าให้ล่วงมันไม่ยอมแตก เอามาให้แตกดิมันจะได้ทางแตก
ดึงมาได้นะ
เอาไม่ได้
บ้าตายชุบบ้าตาย
โอเคมันดึงผมล่วงเลยกัน
ดึงดึงดึง
ตายตาย
สวย
ดันอีกครับดันอีกดันอีกดันอีกหน่อย
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายด้าน
ไอ้เหี้ยดีเดียวแม่งตีไกลอย่างวะไอ้สัส
แม่งดินขวางไอ้คางโคตรเล็กเลย
แม่งให้หมดเลยเนี่ยหัวขาก็ตีเสร็จ
เฮ้ยเจอร์มี่มาบวกหลังเจ๊
สวย
มันถอยไปแล้วมันจะเข้าแล้วมันก็เท้าเข้าเข้าออก
เข้ามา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 
จิ้มไม่หมด
เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
รวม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 
ไหนพี่
ไปแล้วจ้ากูวิ่งเล่นแล้วจ้า
เข้าไปเลยเพื่อน
ฆ่าหมดครับฆ่าหมดไม่ต้องสนใจ
ช่วยกันฆ่าคนหน่อยครับ
ฆ่าให้หมดไม่ต้องสนใจดีเดียวนะครับใครโดนดีเดียวตีเดินเดินหนีเดินเดินลากออกไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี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 ้ย
เน้นฆ่าคนหน่อยเพื่อจะได้
ป้ามาชุบป้ามาชุบป้ามา
ชุบป้าข้างหลังเอาได้นะ
พี่ดูมายังหนูโดนแถบไล่เลยนี้ หนูฆ่าเด็กมันดิเนี่ยเร็วมันมาไล่หนูเร็ว
นุกนกอะคาร่าอยู่ตรงหน้าดันหน้าดันข้างหลังหลังข้างหลังคาร่าเห็นปะ
บานพระบานพระ
ตายคาร่าตาย
ไอ้แท็บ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 
จุกได้ป่ะเธอจุกได้ป่ะ อะไรเขาฆ่าตัวเด็กมันในบอสอยู่เนี่ย
คนลึก
ตนุกตายตนุกตาย
ไอ้แถบเลือดแดงนะ
ตัว
แดงนะไอ้แถบเลือดแดงแล้ว
เจมี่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 นี่อยู่ตรงนี้
ป้า บอสหลอดครึ่งครับบอสหลอดครึ่งบอสหลอดครึ่งครับ
ขอโทษไว้
ฆ่าคนในบอสเลย เอาชูป้าเอาชูป้าตันชูป้าหน่อยตันชูป้าหน่อย
จะมีตายจะได้ไม่ตาย เคลียร์บอสเคลียร์บอสเลยเคลียร์คนในบอสเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ตัวเก็บของไอ้ตัวเก็บของไอ้ตัวเก็บของ
โทนี่โทนี่โทนี่สลักอ่ะ รวมกันเจาะ
โทนี่สลักอ่ะ
เจาะคนเจาะคน
เจาะคนนะอย่าตีบอสนะ
เจาะคนเจาะคน
ครึ่งหลอดนะครึ่งหลอด
เดี๋ยวรับเลือดให้เดี๋ยวรับเลือดให้
คอตต้นบัตอ่ะคอตต้นบัตอ่ะแก๊งไอชูป้าเอาแม่งเลย
มันมีคนเปลี่ยนมัน มีคนเปลี่ยนรูปเกียวเป็นรูปสหพันธ์เรา
เอาเกียวคน
บอสตายบอสตาย
เรารุด
เอาบอสเอาบอสครับรุดเลย
ตีเลยตีเลย
เรารีบเคลียร์คนเลยรีบเลย
ไอ้แท็บไอแท็บ
ดีเอล
ดีเอลมันเจอแล้วผมวะถ้าผมตีผมขอโทษนะวันนี้
หา
นกเหรอ
ผมมาแล้วอ่ะ
อาราดัสอาราดัส
ไปแล้วมันดีแล้วมันดีแล้วพี่
เดี๋ยวดีเดียวเหลือแค่ดีเดียวนะหลักๆเอาไหมทำไมนะ
เอาดิเอาดิดีเอลหน่อย บล็อกดีเอลหน่อยบล็อกดีเอลหน่อย มารวมที่ดีเอล
ก่อนเลยเว้ย
ตันเราตีชูป้าก่อนตันวับ
วับแล้ววับแล้ว
ตีธนูเหรอ
ลุงบอกมันบอกกูเนี่ย
ลงมานะที่บุ๊
บอกกูหรือบอกมันแล้วเนี่ยเจอภาพแล้วกู
ดีเดียวดีเดียวจบกลางห้องครับเดียว
เฮ้ยใครกรุณาให้มันวะ
อยู่ไหนวะทำไมมันมีขึ้นวะไหนดู
นี่ไงพระ
ตายวับวับ บ้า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 
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ยังไม่ทันพิมพ์เลยโอ้กำลังชม
มันมีคนเปลี่ยนรูปกิวเป็นรูปสายพันธุ์เราด้วย
อ้าวตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอตัวเก็บของไอตัวเก็บของโอ้โห
ไปลงล่างดีกว่าไม่มีอะไรมั้ง
โอเคครับ
เฮ้ยบอส5อีกครึ่งชั่วโมง
โอ้ยชูป้ามันเล่นแต่ผมเลยเมื่อกี้ผมวิ่งรอบบอสอ่ะ ไม่เอาไอดีเรียกลากไอดีเอลมาตีด้วยดีเอลมันก็มาไล่ตีผม พี่เขาแค้นจริงอ่ะ
ล็อกรายชื่อไว้แล้ว
ถ้ามาชูป้ามาผมกับดีเอลผมว่ามันน่าจะมาป่วนเราอยู่นะ
ผมว่าถ้าคนต้อง ผมว่ากิกกี้มันไม่เยอะขนาดนี้ถ้าทำห้าอย่างน้อยมันก็บางกว่านี้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเสียตังค์เข้า
บอกมันดิไปเปล่าทำห้า เฮีย มันน่าจะแคปไออันที่ผมไปด่ามันมั้งแล้วก็ไปให้ดีๆแซดดูดีแซดบอกขึ้นเลยลูกกิวกู
บอกขึ้นเลย
เฮียขึ้นเลยทั้งคืนเมื่อคืน
คุณก็ไม่น่าโหดร้ายกับเขาตอนเช้าเขาอุตส่าห์สัมปทานไว้แล้วอ่ะ
นี่จะไปปั่น DDL จะมาให้ได้อ่ะ
ตอนเช้าเขามาสัมปทานไว้แล้วอ่ะเล่นแบบว่าจนยับอ่ะ
แบบแคปอ่ะไอมิเตอร์ออฟมันด่าผม